ภัยเงียบที่เกิดจากการไม่ออกกำลังกาย อันตรายถึงชีวิต อาจารย์สุชาติจะมาเล่าให้ฟัง สำหรับคนสูงอายุนะครับ ถ้าไม่ออกกำลังกายนะครับ มันก็จะทำให้สูญเสียมวลกล้ามเนื้อและมวลกระดูกไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับ เนื่องจากนะครับพอคนอายุสูงวัยแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เสื่อมถอยลงนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมีวิธีเดียวนะครับ คือการนะครับจะทำให้เรานะครับมีสุขภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ห่างไกลจากโรคโรคหนึ่งที่ชื่อว่าซาโคเพเนียนะครับ นั่นก็คือโรคสูญเสียมวลกล้ามเนื้อและนะครับสูญเสียมวลกระดูกไปนะครับ โรคนี้นะครับมันจะเกิดกับคนสูงอายุครับ วิธีการแก้ไขนะครับมีอยู่ 6 อย่างนะครับ 1. พยายาม ยืนหรือนอนนะครับ เท่าที่จำเป็นนะครับ ให้เราพยายามขยับแล้วก็ออกกำลังกายนะครับ 2นะครับ อายุมากแล้วนะครับ น้ำหนักตัวเกินใช่ไหมครับ เราจะลดน้ำหนักนะครับ จากการไม่กินอาหารนี่ไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับ และลดจากการไม่กินอาหารเนี่ยมันจะสูญเสียมวลกล้ามเนื้ออย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายนะครับ โดยการเดินครับ 3ครับ การออกกำลังกายโดยการเดินหรือขี่จักรยานนะครับ มันจะดีที่สุดนะครับ เพราะมันไม่เจ็บหัวเข่านะครับ 4ครับ ถ้าไม่เดินนะครับ เวลาไปนอนติดเตียงนะครับ อันนี้นะครับภายใน 1 สัปดาห์นะครับ จะสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปนะครับ นั่นก็คือกล้ามเนื้อลีบ 5% นะครับของมวลกล้ามเนื้อทั้งหมดนะครับ 5ครับ คนที่ นะครับเอาผู้ช่วยมาคอยพยุงนะครับ คนสูงอายุนะครับ และก็เดินนี่นะครับ ไม่ดีนะครับ เพราะจะทำให้มวลกล้ามเนื้อนะครับ สูญเสียไปอย่างรวดเร็วเลยครับ 6. พยายามเดินเยอะๆนะครับ และพยายามนะครับ เดินนะครับด้วยตัวเองนะครับ และกินอาหารดีๆ ที่มีประโยชน์นะครับ ก็จะช่วยได้ครับสำหรับเรื่องนะครับแก้ไขโรคซาโคเพเนียนะครับ 7 ครับโรคซาโคเพเนียอันตรายนะครับกว่าโรคกระดูกพรุนนะครับ เพราะว่าเมื่อเราสูญเสียมวลกล้ามเนื้อแล้วนะครับ มันจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดของเราพุ่งสูงขึ้นไปนะครับ จะกลายเป็นโรคเบาหวานได้ครับ ผู้สูงอายุนะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเดินนะครับ ก็ควรจะนะครับใช้วิธีการ squat นะครับ ก็คือนั่งยองๆแล้วลุกขึ้น นั่งยองๆแล้วลุกขึ้นอย่างนี้นะครับ อันนี้นะครับทำสัก 20-30 ทีต่อวันนะครับ หรือไม่ก็นะครับทำแบบว่าเรานะครับนั่งลงไปที่เบาะนะครับพอก้นติดเบาะแล้วลุกขึ้นทันทีนะครับทำแบบนี้ 20-30 นาทีต่อวันก็จะช่วยได้เหมือนกันนะครับ การเดินขึ้นลงบันไดนะครับ ทุกๆวันนะครับ อันนี้นะครับก็จะช่วยในการออกกำลังกายนะครับได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับนะครับให้ท่านนะครับตระหนักนะครับว่า ขาของเรา นะครับ กระดูกของเรากล้ามเนื้อของเรานะครับ จะแข็งแรงขึ้นอยู่กับขาของเรานะครับสองข้างนะครับ ข้อต่อของเราและกระดูกขาของเรานะครับ ที่เป็นท่อนที่ใหญ่ที่สุดก็ขึ้นอยู่กับขาของเราสองข้างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับต้องใส่ใจนะครับกับการเดินนะครับ เดินให้ได้ด้วยตัวเองทุกวันนะครับ ออกกำลังกายด้วยการเดินทุกๆวันนะครับ ท่านใดอยากจะนะครับลดน้ำหนักนะครับ อยากจะดูแลเรือนร่างนะครับ ก็นะครับเชิญท่านนะครับ เอานิ้วแตะที่หน้าจอโทรศัพท์ที่มีรูปอาจารย์นะครับ ในรูกลมๆนะครับจากนั้นนะครับก็จะพาท่านนะครับไปอีกหน้าหนึ่งนะครับ ในหน้านั้นนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ หน้านั้นก็จะเป็นแบบนี้นะครับพอข้ามมาแล้วนะครับ ให้ท่านสังเกตด้านล่างนะครับ จะมีภาษาอังกฤษแถวยาวๆ ให้ท่านเอานิ้วแตะอีกทีหนึ่งนะครับ ข้ามมานะครับ อาจารย์จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการ ลดน้ำหนักนะครับทำให้ท่านหุ่นดีได้นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ แถวนี้มีอะไรช่วยอาจารย์กดนะครับ ช่วยเปิดการมองเห็นให้อาจารย์หน่อยนะครับ นะครับ กดหัวใจกดแชร์ กดติดตามนะครับ คอมเมนต์มาอยากจะฟังอะไรนะครับ อาจารย์จะทำให้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ